สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ สิบแปด นะครับวันที่ สิบแปด วันเสาร์นะครับวันเสาร์ก็จะมีแต่ หุ่นวีนะครับหุ่นวีนะครับหุ่นปกบอมีนะครับปกบอมีมีแต่ Vip นะครับนี่เอาไม้พี่น้องก็ได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อยากจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับนิ Vip รอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับ ช่วงวันหยุดก็จะมีแต่วีนะครับปกบอมีนะครับ สำหรับท่านใดที่เขามาติดตามแล้วก็ขอให้ท่านอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้นำแน่นะครับ เพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับทั้ง แอดก็ว่างให้หลายๆแนวทางให้พี่น้องติดตามได้เบิ่งนะครับก่อนจะไปติดตามของวันที่ สิบแปดเราเบิ่งของวันที่ สิบเจ็ด ก่อนนะครับสำหรับนิ Vip รอบเช้าและรอบบ่ายนะครับ รอบเช้าให้เด่น สาม สาม หก หก นะครับคำนวณเบิ่นนะครับนี่ ออก แปด หกห้าหนึ่งสี่นะครับบอเบิ่นนะครับบอเบิ่นแปดหกห้านี่หกห้าบอมีนะครับหกห้าบอมี ก็ถือว่าพลาดนะครับ แต่เซลูเซวิ่งเขานำ หกไปลูดไปวิ่งก็ถือว่าผ่านนะครับ เขาเฉพาะลูดนะครับนี่ สำหรับ บนนะครับล่างหนึ่งสี่หนึ่งสี่นี่ก็พลาดที่กันบ่มีนะครับ มีแต่หนึ่งสามนะครับนี่สามหนึ่งหกหนึ่งนะครับออกหนึ่งสี่โอ้พลาดนะครับ แต่ท่านได้เอาไปวินนะครับวินสองโตก็ถือว่าเขาเขาวินนะครับ เจาะลูดว่าเขานะครับสำหรับนีวีรอบเสานะครับพลาดนะครับ เอามาตามต่อรอบบ่ายนะครับรอบบ่าย รอบบ่ายนี่ให้เด่นสองกับหกนะครับ ออก ศูนย์ หกสอง แปดหกนะครับ ศูนย์หกสองหกสองของเราเนี่ยเขาตรงตรงคู่เอกนะครับนี่ให้สองหกออกหกสองนะครับนี่ถือว่าปังเลยนะครับในเขาคู่เอกเลยนะครับ สำหรับสามตัวศูนย์หกสองนี่อยู่ศูนย์หกสองนี่ อยู่ สี่ตัวหนาเลยครับนี่ไปเอาไปวินสามตัวนี่ถือว่าแตกสามตัวนะครับนี่โอ้ ก็ดีใจน้ำนะครับสำหรับท่านใดเอาไปวินสามตัวนะครับก็ถือว่าปังนะครับนี่ สายลูดสายวิ่งเขานำหกไปลูดไปวิ่งกับพานนะครับล่างแปดหกแปดหกนี่ก็บอมีนะครับ แต่สายลูดสายวิ่งเขานำหกไปลูดไปวิ่งก็ถือว่าผ่านโอ้เด้งนะครับเด้งลูดบนรางเลยนะครับนี่สำหรับ แล้วก็หกสองอีกนะครับโอ้หลายเด้งนะครับสำหรับนี่ Vip รอบบ่ายนะครับโอ้ปังนะครับก็ดีใจน้ำนะครับสำหรับท่านใดที่ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ตามก็ถือว่าปังครับ เอามาตามต่อของวันที่ สิบแปด นะครับสำหรับนี้ เค อี Vip นะครับวันที่ สิบแปด วันที่ สิบแปด นี้วีเนี่ยรอบเช้านี่ให้เด่น ให้เด่น สี่สาม คู่เอกก็จะเป็น สี่สาม จับคู่ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สาม สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง วิน สี่ สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนี่นะครับเอาไปวินสองตัววินสามตัวก็ได้นะครับ วินสองหางนะครับสำหรับนี้ Vip รอบเสาร์นะครับมาตามต่อรอบบ่ายนะครับรอบบ่าย รอบบ่ายนี่ให้เด่น ให้เด่นเจ็ด เจ็ดกับสี่นะครับนี่คู่เอกก็จะเป็นเจ็ดสี่ จับคู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม วิน เจ็ด สี่ ศูนย์หนึ่ง สอง สามนี่นะครับสำหรับนิ เค อี Vip รอบเสาร์และรอบบ่ายนะครับเอาใหม่พี่ให้น้องให้ได้เบิ่งติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับเบิ่งก่อนนะครับตัวเลขมักยังค่อยตามถ้าบ่มักก็ผ่านได้นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วขอให้ท่านเฮงๆปังร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ